สิบเอ็ด กลหวิวาทสูตร ว่าด้วยการทะเลาะวิวาท พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ การทะเลาะการวิวาทความคร่ำครวญความเศร้าโศกความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่นและวาจาส่อเสียดมีมาจากไหน กิเลสเหล่านั้นมีมาจากไหน ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสบอกเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ การทะเลาะการวิวาทความคร่ำครวญความเศร้าโศกความตระหนี่ความถือตัวความดูหมิ่นและวาจาส่อเสียดมีมาจากสิ่งเป็นที่รัก การทะเลาะการวิวาทประกอบในความตระหนี่ มีมาจากสิ่งเป็นที่รัก เมื่อการวิวาทเกิดขึ้นแล้วก็มีวาจาส่อเสียดเกิดขึ้น พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ สิ่งเป็นที่รักในโลกมีอะไรเป็นต้นเหตุ และชนเหล่าใดท่องเที่ยวไปในโลกเพราะความโลภ ความโลภของชนเหล่านั้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ ความหวังและความสำเร็จหวังใดจะมีแก่นรชนในภพหน้า ความหวังและความสำเร็จหวังนั้นมีอะไรเป็นต้นเหตุ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ สิ่งเป็นที่รักในโลกมีความพอใจเป็นต้นเหตุ และชนเหล่าใดท่องเที่ยวไปในโลกเพราะความโลภ ความโลภของชนเหล่านั้นมีความพอใจเป็นต้นเหตุ ความหวังและความสำเร็จหวังใดจะมีแก่นรชนในภพหน้า ความหวังและความสำเร็จหวังของนรชนนั้นมีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ ฉันทะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน และความตัดสินใจมีมาจากไหน อันหนึ่งความโกรธความเป็นคนพูดเท็จและความสงสัยมีมาจากอะไร และธรรมเหล่าใดพระสมณะตรัสไว้แล้ว ธรรมเหล่านั้นมีมาจากอะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ ชนทั้งหลายในโลกพูดถึงสิ่งใดว่าน่าดีใจน่าเสียใจ ฉันทะก็จะมีขึ้นเพราะอาศัยสิ่งนั้น ชนในโลกมองเห็นความเสื่อมและความเจริญในรูปทั้งหลายแล้วย่อมทำการตัดสินใจ ธรรมแม้เหล่านี้คือความโกรธความเป็นคนพูดเท็จและความสงสัย ย่อมมีในเมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ บุคคลผู้มีสงสัยพึงศึกษาเพื่อทางแห่งญาณ และธรรมเหล่าใดพระสมณะทรงทราบแล้วตรัสไว้ ธรรมเหล่านั้นเมื่อความดีใจและความเสียใจทั้งสองมีอยู่ก็มีมา พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ ความดีใจและความเสียใจมีต้นเหตุมาจากไหน เมื่ออะไรไม่มีความดีใจและความเสียใจเหล่านั้นจึงไม่มี ขอพระองค์จงตรัสบอกเรื่องความไม่มีและความมีว่ามีต้นเหตุมาจากสิ่งใดแก่ข้าพระองค์ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ ความดีใจและความเสียใจมีต้นเหตุมาจากผัสสะ เมื่อผัสสะไม่มีความดีใจและความเสียใจเหล่านี้จึงไม่มี เราขอบอกเรื่องความไม่มีและความมีนี้ว่ามีต้นเหตุมาจากผัสสะแก่เธอ พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ ผัสสะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน และความยึดถือมีมาจากไหน เมื่ออะไรไม่มีความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี เมื่ออะไรไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ เพราะอาศัยนามและรูปผัสสะจึงเกิดขึ้น ความยึดถือมีต้นเหตุมาจากความปรารถนา เมื่อความปรารถนาไม่มีความยึดถือว่าเป็นของเราจึงไม่มี เมื่อรูปไม่มีผัสสะจึงไม่ถูกต้อง พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างไรรูปจึงไม่มี สุขและทุกข์จะไม่มีได้อย่างไร สุขและทุกข์ย่อมไม่มีโดยวิธีการใด ขอพระองค์โปรดตรัสบอกวิธีการนั้นแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์มีความตั้งใจว่าจะรู้วิธีการนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ บุคคลไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาปกติ ไม่เป็นผู้มีสัญญาโดยสัญญาผิดปกติ เป็นผู้ไม่มีสัญญาก็มิใช่ปราศจากสัญญาก็มิใช่ เมื่อบุคคลดำเนินอย่างนี้รูปจึงไม่มี เพราะส่วนแห่งธรรมเป็นเครื่องเนิ่นช้ามีต้นเหตุมาจากสัญญา พระพุทธเนรมิตทูลถามดังนี้ ข้าพระองค์ได้ทูลถามธรรมใดแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสตอบธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ขอทูลถามธรรมอื่นอีก ขอเชิญพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้นด้วยเถิด สมณพราหมณ์บางพวกอ้างตนว่าเป็นบัณฑิตในโลกนี้ พากันกล่าวความหมดจดของยักษ์ ด้วยอรูปสมาบัติเท่านั้นหรือหนอว่าเป็นธรรมอันเลิศ หรือว่าสมณพราหมณ์บางพวกกล่าวถึงความหมดจดอย่างอื่นว่าเยี่ยมกว่าอรูปสมาบัตินี้ พระผู้มีพระภาคตรัสตอบดังนี้ สมณพราหมณ์บางพวกอ้างตนว่าเป็นบัณฑิตในโลกนี้ พากันกล่าวความหมดจดของยักษ์ด้วยอรูปสมาบัติเท่านั้นว่าเป็นธรรมอันเลิศ บรรดาสมณพราหมณ์เหล่านั้น สมณพราหมณ์อีกพวกหนึ่งก็อ้างตนว่าเป็นผู้ฉลาด พากันกล่าวความสงบในความไม่มีอะไรเหลือ มุนีผู้มีปัญญาเครื่องพิจารณานั้นรู้จักสมณพราหมณ์ผู้เป็นเจ้าลัทธิเหล่านี้ว่า เป็นผู้เข้าไปอาศัยทิฏฐิ และรู้จักทิฏฐิเป็นที่อาศัย นักปราชญ์ครั้นรู้จักแล้วก็หลุดพ้นไม่ถึงการวิวาท ไม่กลับมาในภพน้อยภพใหญ่ กลหวิวาทสูตรที่สิบเอ็ดจบ